ห้าโรคทำให้ผมร่วง จับไปตรงไหนก็ร่วง จับไปตรงนี้ก็ร่วงหวีนิดหวีหน่อยเส้นผมก็หลุดออกมาติดหวีเป็นกระจุกติดอยู่ในตะแกรงห้องน้ำมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ท่านผู้ชมอาจจะเป็นห้าโรคนี้อยู่ทำให้ผมคุณร่วงนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน วันนี้อยู่กับผมดรชิระกำลังคุยกันถึง ห้า โรคที่ทำให้ผมร่วงแต่คลิปนี้เราจะไม่พูดถึงโลชั่นใส่ผมนะ คุณไม่ได้เป็นคนเดียวนะครับ American Academy of Dermatology เอ เอ ดี ให้ข้อมูลเอาไว้ว่า ผู้ชายและผู้หญิงกว่าแปดสิบ ล้านคนในอเมริกามีอาการผมร่วง ส่วนคนไทยเราก็ไม่น้อยหน้าประสบปัญหาผมร่วงถึงร้อยละ สี่สิบ และมีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นทุกปี เดินมา สิบ คน สี่ คนจะต้องมีอาการผมร่วงแล้ว ผมบางผมร่วงหนังศีรษะล้าน พวกมันเป็นอาการที่บั่นทอนความมั่นใจ และคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิง หรือคุณผู้ชาย คุณหนุ่มคุณสาวสูงวัยหรือเด็กใช่ครับ อายุน้อยก็เป็นได้คนที่มีปัญหานี้ถ้าไม่ใช่พระสงฆ์เจ้า ส่วนใหญ่มักจะหาวิธีรักษากันทั้งนั้น ท่านผู้ชมต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสำหรับร่างกายของมนุษย์นั้น ถือเป็นเรื่องปกติมากถ้าเกิดจะร่วง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เส้นต่อวัน เพราะมนุษย์เรามีเส้นผมอยู่ประมาณ หนึ่งแสน เส้นบนหนังหัว การที่พวกมันร่วงวันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เส้น จึงไม่ถือเป็นปัญหาอะไร เป็นการผลัดเซลล์เก่าร่วงออกไปผมใหม่ก็ขึ้นมา แถมร่างกายของมนุษย์ก็ฉลาดครับ อะไรหายไปพวกมันก็สร้างขึ้นมาทดแทนได้ ในกรณีของเส้นผมใหม่ที่จะขึ้นมาแทนที่เส้นผมเก่าร่างกายใช้เวลาประมาณ หก เดือนเท่านั้นเอง ดังนั้นย้ำว่าตามปกติแล้วผมร่วง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เส้น จึงไม่ถือว่าเป็นปัญหาแต่บางคนร่วงเยอะกว่านั้นอีกเยอะจนเป็นปัญหาเลยอาจจะต้องเปลี่ยนแชมพูเปลี่ยนวิธีสระผมตัดผมให้สั้นใส่โลชั่นกินอาหารเสริมหลีกเลี่ยงการใช้เคมีกับหนังศีรษะหา solution ทางออกกันไป บางเคสหายบางเคสไม่หาย นั่นก็เพราะอาการของผมร่วงมันเกิดขึ้นหลายปัจจัยมาก โดยเฉพาะถ้าเกิดจากกรรมพันธุ์มันก็รักษายากหน่อย ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาก็ยังไม่น่ากลัวเท่าอาการผมร่วงที่เกิดจากโรค เพราะมันคือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังป่วยแล้ว เราจะมาศึกษาที่ต้นเหตุ คุณอาจรักษาโรคพวกนี้ได้ อาการผมร่วงหายไปได้ ท่านผู้ชมท่านใดต้องการสนับสนุนการให้ข้อมูลในช่องนี้ สามารถกดปุ่มจอยสีฟ้าข้างล่างคลิปได้แล้วครับ จะเป็นการช่วยให้กำลังใจในการเรียบเรียงถ่ายทำให้ข้อมูลในช่องครับ โรคที่ทำให้ผมร่วงโรคที่หนึ่ง Telogen Effluvium มันคืออะไรไม่เคยคุ้นหูเลยค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากครับ ท่านผู้ชมโรค Telogen Effluvium เนี่ยพูดให้ง่ายก็คือโรคผมร่วงเฉียบพลันจากความเครียดรุนแรงมักเกิดขึ้นหลังจากการตั้งครรภ์การผ่าตัดใหญ่ สมมุติว่าประสบอุบัติเหตุรุนแรง กระดูกหลายชิ้นหัก น้ำหนักลดลงเร็วเกินไป หรือมีสาเหตุทำให้เครียดจนร่างกายรับไม่ไหว เช่น โดนโกง ขาดทุนอย่างหนัก สอบไม่ผ่าน เสียคนรัก เสียญาติสนิท ในบางเคสอาจจะมีผมร่วงตั้งแต่ หนึ่งร้อย เส้น จน หนึ่งพัน เส้นเลยต่อวัน คุณผู้ชมเคยได้ยินที่โบราณบอกว่าเครียดจนผมร่วงหมดหัวไหมครับ นี่แหละครับ โรคเดียวกันเลย ผู้ที่มีอาการ telogen effluvium มักจะสังเกตเห็นผมร่วงตั้งแต่ หก สัปดาห์แรกถึง สาม เดือน หลังจากเหตุการณ์เครียดนั้นเกิดขึ้น และถ้าเมื่อไหร่ที่เส้นขนตามตัวของคุณเริ่มร่วงด้วย คือสัญญาณเตือนขั้นรุนแรงแล้วครับ ถ้าคุณสงสัยว่ากำลังเป็นโรคนี้อยู่ สามารถพบคุณหมอเพื่อตรวจหาสาเหตุได้ทันทีเลย เพราะโรคนี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆ มันสามารถทำให้ระบบต่างๆของท่านผู้ชมรวนแบบสุดๆ ความเครียดทำให้ฮอร์โมนรวน รากผมเราก็เกี่ยวกับสมดุลของฮอร์โมนโดยตรง จะแนะนำท้ายคลิปนะครับ วิตามินอะไรที่กินมากไปแล้วทำให้ผมร่วงได้ มีอยู่ประมาณ สี่ห้า อย่างนะครับ อย่าเพิ่งไปไหน วิตามินกินมากไปก็ร่วงเหมือนกัน โรคที่สองที่ทำให้ผมร่วงคือ hypothyroidism สภาวะ hypo ทำงานต่ำเกินไป เป็นไทรอยด์แบบอ้วน ไทรอยด์ต่ำทำให้ผมร่วงได้ด้วยเหรอคะ ตอบเลยว่าได้แน่นอนครับ ท่านผู้ชมต้องรู้ก่อนว่าเมื่อร่างกายของผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ได้น้อยเกินไป ฮอร์โมนที่ควบคุมเมตาบอลิซึม อัตราการเต้นของหัวใจและอารมณ์ ก็ส่งสัญญาณบอกร่างกายทันทีว่าไทรอยด์ทำงานต่ำกว่ามาตรฐาน และเจ้าไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยแหละ มันมีความสำคัญต่อระบบทุกอย่างในร่างกายของเราเลย อะไรนะต่อมเล็กๆตรงคอนี่นะคะ มันควบคุมทุกระบบของร่างกายได้ด้วยเช่นเดียวกัน ตั้งแต่อัตราการเผาผลาญพื้นฐานใช้ออกซิเจนพลังงานในการทำงาน ไปจนถึงอัตราการเจริญเติบโตของเส้นผมผิวหนังและเล็บ ดังนั้นเมื่อคุณมีปริมาณฮอร์โมนไทรอยด์ไม่พอ ร่างกายของคุณก็อาจจะเกิดอาการผิดปกติบางอย่างได้ อย่างเช่นผมร่วงเป็นต้น ดร.ฟรีดแมน หัวหน้าแผนกต่อมไร้ท่อ เมตาบอลิซึม และการแพทย์ระดับโมเลกุลที่ Charles Drew University แอล เอ ให้ข้อมูลไว้ว่าสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี การที่มีอาการเหล่านี้ถือเป็นเรื่องปกติ คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรสหรัฐ แต่พบมากในผู้หญิงประมาณ สิบ เท่า ใช่ครับ ผู้หญิงเป็นไทรอยด์ต่ำมากกว่าผู้ชายถึง สิบ เท่าเลย สาเหตุเพราะเมื่อคุณสูงอายุระบบการสร้างฮอร์โมนต่างๆภายในร่างกายของคุณจะลดลงเป็นธรรมชาติ เด็กๆผลิตฮอร์โมนเยอะ ผู้ใหญ่ผลิตฮอร์โมนน้อย เข้าวัยทองไม่ผลิตเลย แต่ถ้าคุณอายุยังน้อยและไม่เคยตรวจพบว่าเป็นไทรอยด์มาก่อนเลย หากมีอาการเหล่านี้ควรรีบพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทันที เพื่อวินิจฉัยโรคว่าเป็นอะไรและได้รับการรักษาอย่างถูกต้องสมัยนี้ก็มีการรักษาแบบธรรมชาติบำบัดแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนเลือกรักษากันเลยนะครับ ดร.แบงค์แนะนำให้ ดูแลฮอร์โมนท่านผู้ชมตั้งแต่รากฐานนั่นก็คือพยายามกินของที่ไปทำให้ฮอร์โมนเพี้ยนน้อยลง แล้วก็กินอาหารที่ปรับสมดุลฮอร์โมนท่านผู้ชมให้มากขึ้น นั่นก็คือถั่วต้มหลายๆสี beans พวกนี้ กินเนื้อนมไข่ให้น้อยลง เพราะว่าในนั้นมีฮอร์โมนจากเนื้อสัตว์มาเต็มๆรวนแน่นอนเลยครับ ลดไมโครพลาสติกลงด้วย ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้กำลังใจ coach bank ด้วยนะครับ จะเป็นการช่วยช่องนี้ได้มากๆเลย มีคำถามอะไรยิงมาใต้ในคอมเมนต์คลิปนี้ได้เลย จะเป็นที่ที่เห็นเร็วที่สุดเลยครับ ห้า โรคที่ทำให้ผมร่วง โรคที่สาม คือโรคลูปัส ลูปัสมันคืออะไรคะ น่ากลัวมากไหมตอบเลยนะครับ โรคนี้น่ากลัวมากหลายคนเป็นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอยู่ คือโรคภูมิแพ้ตนเอง เรื้อรังชนิดหนึ่ง ที่บ้านเรารู้จักกันดีโรคพุ่มพวงลูปัส ระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายของเรามันเกิดความผิดปกติเม็ดเลือดแดงจัดการเนื้อเยื่อของเราเอง เคยมีการบันทึกสถิติเอาไว้ด้วยว่าโรคลูปัสเนี่ยนะส่งผลกระทบต่อผู้คนประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคนทั่วโลก ผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์จะเป็นโรคนี้เยอะมากที่สุดมากกว่าผู้ชาย เก้าถึงสิบสาม เท่า แล้วในวัยที่ไม่เจริญพันธุ์จะประมาณมากกว่าผู้ชาย สิบ เท่าเลยนะ ที่สำคัญในประเทศไทยมีคนที่เป็นโรคนี้กันเยอะมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกปีเลย อาการของโรคลูปัสจะประกอบไปด้วยความเหนื่อยล้า ปวดศีรษะ แผลในช่องปากและปวดตามไขข้อต่างๆ บางรายจะมีผื่นขึ้นเป็นรูปผีเสื้อ ขึ้นพาดผ่านบริเวณแก้มทั้งสองข้างด้วย อาการอื่นๆก็จะมีปวดบวมที่ข้อมือที่เท้า รอบดวงตาตาบวมอาการเจ็บหน้าอกเป็นโรคโลหิตจางร่วมด้วยที่สำคัญหลายคนยังประสบปัญหาผมร่วงเป็นหย่อมๆมีผื่นขึ้นตามหนังศีรษะ เม็ดเลือดขาวเราจะไปจัดการเซลล์รากผมดีๆของเราด้วยทำให้ผมร่วงครับจากโรคลูปัส ดร.ไวน์สตีน ผู้เชี่ยวชาญโรคข้อที่ Washington Hospital Center ให้ข้อมูลไว้ว่าเนื่องจากอาการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้หลายโรคลูปัสจึงตรวจพบได้ยากดังนั้นถ้าท่านผู้ชมมีอาการผมร่วงเป็นหย่อมๆพร้อมอาการอื่นที่บอกมาเมื่อกี้รีบไปพบแพทย์วินิจฉัยทันทีเลยจะได้รีบรับการรักษาครับ ดร.แบงค์แนะนำว่าให้โดนแสงแดดบ้างจะได้วิตามินดีแล้วก็ภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นโรคลูปัสจะได้มีความเสี่ยงน้อยลงครับ ห้า โรคที่ทำให้ผมร่วงโรคที่สี่โลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กอะไรนะขาดธาตุเหล็กผมร่วงด้วยเหรอใช่ครับท่านผู้ชมร่วงอยู่ใครเป็นซีดใครที่เม็ดเลือดแดงน้อยอาจจะทำให้ผมร่วงด้วยนะสำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนมาเยอะหรือรับประทานอาหารมีธาตุเหล็กไม่เพียงพอ วิตามิน บี รวมไม่เพียงพอ มีแนวโน้มสูงเลยว่าคุณจะมีเม็ดเลือดแดงน้อย ปริมาณออกซิเจนที่ถูกส่งไปยังเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายของคุณก็จะไม่พอไปด้วย พอได้ออกซิเจนไม่พอ มันก็ทำงานกระท่อนกระแท่นนะ อาการที่พบได้บ่อยผู้ที่มีสภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก ส่วนมากจะประกอบไปด้วยเหนื่อยล้าง่ายอ่อนแรงผิวซีดอย่างรุนแรง มีแบบปวดหัวร่วมด้วย ปัญหาในการจดจ่อ มือเท้าเย็น ก็คือโฟกัสไม่ดี สมาธิสั้นลง และสุดท้ายผมร่วงมากกว่าปกติ ดังนั้นถ้าเกิดคุณมีอาการผมร่วง พร้อมๆกับอาการอื่นๆ หมายความว่าคุณอาจจะกำลังเป็นโลหิตจางขาดธาตุเหล็กขาดวิตามิน บี รวมอยู่ได้ คุณผู้หญิงต้องการธาตุเหล็ก สิบแปด มิลลิกรัมต่อวัน และอีก แปด มิลลิกรัม หลังหมดประจำเดือน หากคุณต้องกินธาตุเหล็กเสริม ควรสอบถามแพทย์ก่อนทุกครั้งนะเพื่อความปลอดภัย ดรแบงค์แนะนำให้ทานวิตามิน บี รวมจากธรรมชาติ อย่างมาไมต์แล้วก็ Brewer's Yeast ที่เป็นเม็ดก็ไม่แพงครับผม เพราะว่าวิตามิน บี รวมจะเป็นตัวสร้างเม็ดเลือดให้ท่านผู้ชมเลย หลายคนขาดวิตามิน บี แต่ไปกินแต่ธาตุเหล็ก เม็ดเลือดก็ไม่ดีขึ้นสักทีทำไม เพราะว่าคุณยังขาดวิตามิน บี รวมอยู่ไง ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ามีสารอาหารอะไรที่บำรุงสายตาของเราได้บ้าง ตาก็เป็นอวัยวะที่สำคัญโดยเฉพาะปัจจุบันนี้เราใช้ตากันเยอะมากๆในการดูจอ แปด สารอาหารบำรุงสายตาดูไว้เลยนะครับสำหรับผู้ชมที่อยากจะรู้ว่าวันวันหนึ่งผมกินอะไร มีเมนูอะไรทำกิน ใช้ชีวิตอย่างไรอย่าลืมสับตะไคร้สั่นกระดิ่ง ช่องนี้ไว้แล้วก็ใน Facebook coach bank ด้วยนะครับ มีคำคมสุขภาพดีๆ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ห้า โรคที่ทำให้ผมร่วงโรคสุดท้ายแล้ว พี ซี โอ เอส โรคสภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบ Polycystic Ovarian Syndrome มันเป็นโรคถุงน้ำรังไข่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมบนหัวเราคะ coach bank เป็นคำถามที่ดีมาก ท่านผู้ชมอาการ พี ซี โอ เอส เนี่ยเกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของฮอร์โมนเพศชายแอนโดรเจนในคุณผู้หญิงมากเกินไป ในร่างกายแอนโดรเจนส่วนใหญ่พวกเนี้ยมันจะเข้าไปกระตุ้นทำให้ผมบนศีรษะของคุณบางลง ฮอร์โมนสำคัญที่มีบทบาทในเรื่องนี้ก็มีอยู่ด้วยกันหลายตัวนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทสโทสเตอโรน แอนโดรสตีไดโอน แอนโดรเจน ดี เอช ที ดี เอช อี เอ แล้วก็ ดี เอช อี เอ เอส พวกนี้คือฮอร์โมนเพศชายทั้งหมดเลย อยู่ในกลุ่มฮอร์โมนเพศชาย แต่ร่างกายของคุณผู้หญิงก็ผลิตฮอร์โมนเหล่านี้ได้ตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นในรังไข่ต่อมหมวกไตหรือเซลล์ไขมัน เราจำเป็นต้องมีมันฮอร์โมนเพศชายผู้หญิงก็ต้องมีนะ ฮอร์โมนเหล่านี้มีบทบาทสำคัญมากในช่วงวัยแรกรุ่น เพราะพวกมันมีหน้าที่เข้าไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของขนบริเวณหัวเหน่า และใต้วงแขนของคุณผู้หญิง แต่ระดับแอนโดรเจนในผู้หญิงนั้นต่ำกว่าผู้ชายมาก ดังนั้นเมื่อรังไข่กลายเป็นซิสและผลิตฮอร์โมนเหล่านี้มากเกินไป พวกมันเลยเข้าไปตีกัน เข้าไปทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าผมร่วงจากฮอร์โมนแอนโดรเจน เฮ้ย มากเกินไปนี่ว่าไปจัดการเซลล์รากผมเรา เซลล์รากผมที่ได้รับผลกระทบจากโรคนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กลงบางลง ความยาวรากผมสั้นลง และสีก็อ่อนลงจนไม่สามารถผลิตได้ในที่สุด ในบางเคส การกระจายตัวของอาการนี้สามารถลุกลามรุนแรงจนทำให้หัวล้านได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้หญิงผ่านวัยหมดประจำเดือน ดังนั้นคุณผู้หญิงสังเกตผมตัวเองเลยนะครับ เฮ้ย หมดประจำเดือนแล้วดีว่า ถ้ามีอาการเหล่านี้ไม่แน่ว่าคุณอาจจะเป็น พี ซี โอ เอส อยู่ก็ได้ ที่สัญญาเอาไว้วิตามินอะไรที่กินมากๆแล้วทำให้ผมร่วงได้ คุณอาจจะไม่ได้เป็น ห้า โรคที่บอกมา แต่กินวิตามินเสริมพวกนี้มากเกินไป มันก็ทำให้ร่วงได้นะ คือ หนึ่ง วิตามิน เอ สอง วิตามิน ดี สาม วิตามิน อี สี่ ซิลิเนียม ห้า เบต้าแคโรทีน เบต้าแคโรทีนดีอาหารเสริม E เนี่ยจากอัลมอนด์อะโวคาโดซิลิเนียมจากถั่วลิสง หรืออาหารเสริมบางอย่างกินเยอะๆแล้ว มันทำให้ผมร่วงได้เช่นกัน ไม่ใช่ทุกคนนะครับ เป็นบางคนเท่านั้นก็มาบอกสำหรับคนที่ผมร่วงหนักๆ แล้วก็กลุ้มใจไม่รู้จะทำยังไง อาจจะกินอาหารเสริมพวกนี้เยอะเกินไป คนที่เป็นจะต้องมอนิเตอร์และควบคุมปริมาณวิตามินพวกนี้ให้ใกล้ชิดที่สุด อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับร่างกายบอกโรคมากกว่านี้ อยากจะหาอาหารจากธรรมชาติที่ช่วยป้องกันเราจากโรคร้ายมากินอยู่หรือเปล่า ทักมาคุยกันได้ที่ ไลน์ at Coach Bank มีทีมงานพร้อมที่จะตอบคำถามท่านผู้ชมนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่ง ห้า โรคที่ทำให้ผมร่วงได้คือ หนึ่ง Telogen Effluvium สอง Hypothyroid สาม Lupus สี่ โลหิตจาง ห้า พี ซี โอ เอส แล้วก็แถมกินวิตามินบางอย่างมากเกินไปถามว่าผมมีบริการอะไรบ้าง ใครที่ไม่มีเวลาทำอาหารไม่มั่นใจว่าจะกินอะไรสำหรับโรคที่เป็นอยู่ มีโปรเจกต์อาหารเซตสำหรับอาการของคุณมะเร็งเบาหวานหัวใจ ลดไขมันอัมพฤกษ์อัมพาตส่งถึงบ้านในกรุงเทพและต่างจังหวัดแล้วนะครับ ดรแบงค์เบนโตะตรงนี้เลย มีน้ำปั่น Delivery ด้วย ถ้าอยากจะได้อาหารเสริมขายดีที่ดรแบงค์คัดกรองเองกับเพื่อนดรคนอื่น แล้วก็เภสัชกร ทักไลน์มาได้เลยที่ ไลน์ at Coach Bank Market ข้างล่างนี้เลยครับ คุณคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเคยกล่าวเอาไว้ว่า you can never cross the ocean until you have the courage to lose sight of the shore คุณไม่สามารถเข้ามหาสมุทรได้ จนกว่าคุณจะกล้าละสายตาออกจากฝั่ง ถ้าคุณอยากจะสุขภาพดีในอนาคตเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่เสี่ยงก้าวขาก้าวแรกออกไปจาก comfort zone ของคุณโดยไม่เห็นฝั่ง สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าเส้นผมสามารถบอกโรคให้คุณได้หมั่นตรวจเช็คอยู่ตลอดนะครับ สุขภาพจะได้ดีไกลโรคและเป็นเศรษฐีความสุขใน ทุกๆวัน กับความรู้ที่ถูกต้องทันสมัยและเอาไปใช้ได้จริงในช่อง coach bank ช่วงวิชาการเข้าใจง่าย ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไลฟ์สดหน้าแล้วก็เมนูหน้า สวัสดีครับ